สวัสดีครับผม คอนเทนต์ดีๆ อัปเดตสม่ำเสมอครบทุกอาชีพ ดูกันได้ที่ช่อง DargyRagnarok ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
Classic vs Renewal Magic Attack Classic เป็นยุคที่นักเวทมีโบนัสพลังโจมตีเวทมนต์เยอะมาก แต่เมื่อเข้าสู่ Renewal ได้ยกเลิกโบนัสพลังโจมตีเวทมนต์ แต่เพิ่มความแรงของสกิลเวท อาวุธและอุปกรณ์สวมใส่ก็ต้องเพิ่มความแรง ลดเวลาร่าย สนับสนุนเวทที่ใช้โจมตี ไม่ได้ให้ความสำคัญแค่ค่า INT และ DEX เหมือนนักเวทในยุคคลาสสิกอีกแล้ว หนึ่ง ตอนคลาสสิก เลเวลไม่มีผลต่อพลังโจมตีเวทมนต์ แต่ระบบ Renewal ทุกๆ สี่ เลเวลจะเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์บวก หนึ่ง ยิ่งเลเวลสูง พลังโจมตีเวทมนต์จะยิ่งมากขึ้นตาม สอง INT Classic ทุกๆ หนึ่ง INT เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ หนึ่ง Renewal ทุกๆ หนึ่ง INT เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ หนึ่งจุดห้า สาม DEX Classic กับ Renewal เหมือนกัน ทุกๆ ห้า DEX เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ หนึ่ง สี่ Luck ตอนเล่นคลาสสิก ทุกๆ ห้า Luck เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ หนึ่ง แต่พอเป็น Renewal ทุกๆ สาม Luck เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ หนึ่ง ห้า โบนัสพลังโจมตีเวทมนต์ คลาสสิกเป็นยุคที่นักเวทมีโบนัสพลังโจมตีเวทมนต์เยอะมากๆ โดยมีโบนัสสองส่วนคือ Min และ Max Min ทุกๆค่า INT ที่หารด้วย เจ็ด ลงตัว ยกกำลังสอง คือโบนัสพลังโจมตีเวทมนต์ต่ำสุดที่ได้รับ Max ทุกๆค่า INT ที่หารด้วย ห้า ลงตัว ยกกำลังสอง คือโบนัสพลังโจมตีเวทมนต์สูงสุดที่ได้รับ เช่น มีค่า INT หนึ่งร้อยห้า จะได้รับ Min พลังโจมตีเวทมนต์ต่ำสุดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า บวก สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ สามร้อยสามสิบ และได้รับโบนัส Max พลังโจมตีเวทมนต์สูงสุดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า บวก สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบหก ทุกครั้งที่ใช้เวทมนต์โจมตีจะสุ่มพลังโจมตีเวทมนต์ระหว่าง สามร้อยสามสิบ ถึง ห้าร้อยสี่สิบหก ต่อ หนึ่งฮิต ส่วน Renewal ไม่มีโบนัสพลังโจมตีเวทมนต์อีกแล้ว แต่ได้ปรับเปลี่ยนสกิลเวทมนต์ให้แรงขึ้นและร่ายเวทให้เร็วขึ้นแทน หก การ์ดและธาตุ ทั้งคลาสสิกและ Renewal เหมือนกัน คือคิดพลังโจมตีเวทมนต์ทั้งหมดแล้วค่อยทวีคูณด้วยการ์ดและธาตุ
ขอบคุณนะครับ ที่ดูกันจนจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับผม